สุขภาพดีคือต้นทุนชีวิตที่สำคัญ รู้ไหมว่าทุกกิจกรรมในชีวิตมีผลต่อสุขภาพของเรา นั่นแปลว่า สุขภาพที่ดีเราสร้างเองได้ ถ้าเรารู้เท่าทัน หรือมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ดีพอ แล้วคุณล่ะคะ รู้ไหมว่าเรามีความรอบรู้ด้านสุขภาพมากน้อยแค่ไหน ความรอบรู้ด้านสุขภาพไม่ใช่เรื่องของความรู้ แต่เป็นความสามารถของคนในการหาหนทางปรับเปลี่ยนตนเอง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี โดยเริ่มตั้งแต่การหาข้อมูล ทำความเข้าใจ กลั่นกรองข้อมูลที่ได้มา เลือกรับ และนำไปใช้ในการปรับเปลี่ยนตนเอง เพื่อจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีค่ะ อย่างที่กล่าวไว้นะคะว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพ เป็นการพัฒนาความสามารถหรือทักษะที่สำคัญบางอย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง การเข้าถึงข้อมูล สอง การเข้าใจข้อมูลที่ได้มา สาม การสื่อสารหรือไต่ถาม สี่ การตัดสินใจเลือกข้อมูลและปฏิบัติ และสุดท้าย ห้า คือการจัดการตนเองค่ะ ทักษะแรกการเข้าถึงข้อมูล คือความสามารถในการเลือกข้อมูลและบริการสุขภาพที่น่าเชื่อถือ ตลอดจนรู้ถึงวิธีการค้นหา และใช้อุปกรณ์ในการค้นหาข้อมูลที่ถูกต้องได้ และที่สำคัญนะคะ คือการตรวจสอบแหล่งข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ ทักษะสร้างความเข้าใจ คือความสามารถที่จะทำความเข้าใจถึงสิ่งที่ต้องการสื่อสารในเนื้อหาที่ได้มา รู้ว่าอะไรคือสาระหลัก อะไรคือสาระสำคัญด้านสุขภาพ รวมถึงการวิเคราะห์ เปรียบเทียบ เนื้อหาแนวทางการปฏิบัติด้านสุขภาพ ได้อย่างมีเหตุผลค่ะ ทุกครั้งที่ได้ข้อมูลมา คุณเคยสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้มาบ้างไหมคะ ว่าคืออะไร เช่น บอกให้ดื่มน้ำบ่อยๆ ต้องบ่อยแค่ไหน และบ่อยอย่างไร ทักษะที่สามค่ะ เป็นความสามารถในการสื่อสารสิ่งที่เรารู้และเข้าใจให้ผู้อื่นเข้าใจได้ รวมถึงซักถาม แลกเปลี่ยน เจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ข้อมูล และบริการสุขภาพที่เหมาะสมกับตนเองได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถฝึกฝนทักษะนี้ได้ผ่านกระบวนการ สี่ ขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การวางแผนใช้คำถาม สอง การเตรียมคำถาม สาม การเลือกใช้คำถาม และ สี่ คือการประเมินการใช้คำถามค่ะ ทักษะการตัดสินใจเลือกปฏิบัติ คือความสามารถในการเปรียบเทียบผลดี ผลเสีย อย่างมีเหตุผล ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือทำตาม เพื่อนำไปสู่การกำหนดทางเลือก ว่าเราจะทำ หลีกเลี่ยง หรือปฏิเสธนั่นเองค่ะ ทักษะสุดท้ายของเรานะคะ คือทักษะการนำไปใช้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญที่จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของเรา เมื่อเราตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างแล้ว ขั้นแรกเราควรกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน แล้ววางแผนการปฏิบัติ จากนั้นลงมือทำตามแผน เมื่อปฏิบัติตามแผนได้ มีการนำผลการปฏิบัติมาประเมินดูผลลัพธ์ มีอะไรที่จะต้องปรับลดหรือเพิ่มอีก เพื่อปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ การมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ ก็เหมือนเรามีความเชี่ยวชาญในการจัดการกับปัญหาสุขภาพของเราได้ในทุกเรื่อง เมื่อเรามีทักษะเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถจัดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยง สร้างสุขภาพที่ดีให้แก่ตนเอง และที่สำคัญนะคะ จะช่วยลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในการดูแลสุขภาพได้ค่ะ